เคยสงสัยไหม ยาและเวชภัณฑ์สำคัญกับเราอย่างไร องค์การเภสัชกรรม รัฐวิสาหกิจหลักด้านยาและเวชภัณฑ์ของประเทศ ในกำกับกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นองค์กรหลักเพื่อความมั่นคงทางยาและเวชภัณฑ์ของประเทศ ที่มีนวัตกรรมที่สร้างคุณค่าและยั่งยืน หน้าที่หลักของเรา เราเป็นผู้ผลิต จำหน่าย และบริการยาและเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานสากล พร้อมทั้งผลิตและสำรองยาในยามฉุกเฉิน เพื่อความมั่นคงของชาติ รวมทั้งรักษาระดับราคายาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นต่อสังคมไทย เป็นผู้วิจัยและพัฒนาเพื่อสรรสร้างนวัตกรรมทางยาและเวชภัณฑ์ใหม่ๆ ใส่ใจเพื่อส่งต่อให้ประชาชนได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เพราะทั้งหมดเป็นแรงขับเคลื่อนให้ GPO มุ่งไปสู่นวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น คือสิ่งผลักดันในการเชื่อมต่อสุขภาพของทุกลมหายใจในทุกมิติ คือการมอบคุณค่าที่มากกว่าการรักษา แต่เพื่อป้องกัน ฟื้นฟู และส่งเสริมให้ทุกชีวิตมีความหมาย คือความมุ่งมั่นในฐานะผู้นำทางสู่การเตรียมพร้อมด้านสุขภาพในมุมใหม่ ในทุกจังหวะของชีวิต เพื่อเส้นทางแห่งสุขภาพที่ดีในการดูแลทุกมิติของชีวิต สู่คำตอบที่จะเติมเต็มความหมายในทุกวันของคุณ GPO Innovative Care for Life สรรสร้างนวัตกรรมด้วยความใส่ใจเพื่อชีวิต